สวัสดีค่ะ ครัวแคมป์บ้านๆมีเมนูมาฝากทุกท่านนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ ไก่กระเทียมค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทานอร่อยด้วยนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีการทำพร้อมกันนะคะ วัตถุดิบของเราวันนี้นะคะ เราใช้สันในไก่หรือว่าอกไก่นั่นเองค่ะ สองอกประมาณหกร้อยกรัมนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีพริกไทยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ ซอสหอยนางรม สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรส หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสไก่นะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ เราใช้กระเทียมไทยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรสหมูครึ่งช้อนชานะคะ ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชาค่ะ ส่วนประกอบตรงนี้นะคะ เราจะไว้คลุกเคล้ากับกระเทียมแล้วนำกระเทียมไปเจียวนะคะ จะทำให้กระเทียมเรามีรสชาติและเอามาทานกับไก่กระเทียมหอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำพร้อมกันนะคะ ไก่ที่เป็นส่วนอกนะคะ เดี๋ยวค่ะ ให้เราหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแบบนี้เลยค่ะ ให้เราเอาบริเวณหนังออกนะคะ เนี่ยค่ะ และให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ สำหรับกระเทียมไทยนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่งร้อยกรัมให้เรามาโขลกเลยค่ะ ตักพักไว้ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับกระเทียมนะคะให้เราแบ่งไว้หนึ่งช้อนโต๊ะเอาไว้สำหรับผัดหมูนะคะ ส่วนที่เหลือเดี๋ยวเราจะไปเจียวนะคะก่อนที่จะเจียวให้เราปรุงรสชาตินิดนึงนะคะผงปรุงรสครึ่งช้อนชาค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ หนึ่งช้อนชาค่ะ แป้งทอดกรอบนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เนี่ยค่ะคลุกเคล้าเขาเลยนะคะเวลาที่เอาไปเจียวเสร็จแล้วเอามาทานกับ ไก่กระเทียมนะคะทำให้กระเทียมของเรามีรสชาตินะคะ เนี่ยค่ะ คลุกเคล้าแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นให้เราเจียวกระเทียมก่อนนะคะกระเทียมที่เราปรุงเอาไว้นะคะใส่น้ำมันลงไปประมาณ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะให้เราใส่กระเทียมลงไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองเลยค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ กระเทียมเราเหลืองประมาณนี้นะคะตักพักไว้ได้เลยค่ะ ปิดแก๊สเลยนะคะเพราะว่าน้ำมันจะร้อนทำให้กระเทียมเราเหลืองขึ้นนะคะ นะคะ ถ้ากระเทียมเจียวเหลืองเกินไปจะทำให้กระเทียมของเราขมนะคะ เราก็จะใช้ประมาณนี้ค่ะ ผัดต่อได้เลยนะคะกระเทียมที่เราเหลือไว้นะคะเจียวให้หอมเลยค่ะ เนี่ยค่ะกระเทียมเราเริ่มเหลืองแล้วนะคะให้เราใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ผัดไก่ให้ตึงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ ปรุงรสชาติเลยค่ะ ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสไก่นะคะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เร่งไฟกลางค่อนข้างแก่ได้เลยนะคะ ผัดจนกว่าไก่จะสุกนะคะ ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำจะแห้งเลยนะคะ เดี๋ยวค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่าน้ำที่เราปรุงไว้จะงวดลงนะคะ น้ำแห้งรสชาติก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่ทำให้เนื้อไก่กระเทียมของเรา รสชาติกลมกล่อมนะคะ เดี๋ยวค่ะ น้ำซอสของเราก็เริ่มงวดแล้วนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ ทานกับข้าวสวยอร่อยมากค่ะ เราก็จะคั่วให้เขาแห้งนิดนึงนะคะ จะได้เกรียมๆได้ความหอมกระทะนะคะ นะคะ หากใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมไปลองทำทานดูนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายเหมาะสำหรับเด็กๆชอบทานเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ เริ่มเกรียมแล้วนะคะ ให้เราใส่กระเทียมที่เรา เจียวไว้นะคะ ลงไปบางส่วนนะคะ นะคะ ผัดคลุกเคล้าให้เหลืองหอมเลยค่ะ หากใครชอบเมนูนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ ไก่กระเทียมของเราก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ จะราดกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะตักเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ เสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟคู่กับข้าวสวยร้อนๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับครัวแคมป์บ้านๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของครัวแคมป์บ้านๆค่ะ ส่วนอัตราส่วนและวิธีการทำเราแนบไว้ท้ายคลิปเช่นเคยนะคะ โรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ เพิ่มความหอมให้กับไก่กระเทียมของเรานะคะ ผักชีค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เจอกันเมนูหน้านะคะ สำหรับเมนูนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ